ยังไม่มีข้อสรุปค่ะว่าวัสดุในโกดังแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางภาษีในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมจุดที่เจ้าหน้าที่ไปอายัดเอาไว้ตรวจสอบนั้นเป็นของเสียอันตรายหรือไม่แต่ถ้าดูจากข้อร้องเรียนของชาวบ้านบอกว่าผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นแล้วและไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
ไทย PBS บันทึกภาพมุมสูงขณะสำรวจรอบโกดังแห่งหนึ่งในตำบลบางภาษีอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม หลังได้รับข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่า ได้รับความเดือดร้อนด้านสิ่งแวดล้อมจากการประกอบกิจการและเทกองเศษวัสดุที่ไม่ใช้แล้วภายในสถานที่ดังกล่าว กองเศษวัสดุจำนวนมากที่ถูกคลุมด้วยพลาสติกอยู่ระหว่างการยึดอายัดของเจ้าหน้าที่ หลังพบว่าอาจเข้าข่ายครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาต
นะครับ ขอให้ศาลค้นนะครับ ตั้งแต่เวลา8โมงครึ่งแต่ทีนี้ก็เลยละถึง 16
เจ้าหน้าที่นำหมายศาลเข้าตรวจค้นเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามเอกสารระบุว่าได้อายัดเครื่องจักรและกองวัตถุดิบผลิตภัณฑ์และวัสดุที่ไม่ใช้แล้วส่งตรวจตัวอย่าง หากพบว่าเข้าข่ายวัตถุอันตรายจะมีการดำเนินคดีต่อไป
การจะแจ้งข้อกล่าวหาหรือดำเนินการตามพรบวัตถุอันตรายต้องมีผลวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ มายืนยันความปนเปื้อนโลหะหรือความเป็นพิษของโลหะด้วยครับอันนี้ต้องรอผลวิเคราะห์ถ้าเข้าข่ายเป็นวัตถุอันตรายนะครับทางสำนักงานเองเนี่ยต้องไปแจ้งความกับเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับในการที่จะสืบหาแหล่งที่มาที่เป็น ต้นทาง
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบางภาษีอ้างว่าบันทึกไว้เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา หลังพบว่ามีน้ำลักษณะสีขุ่นไหลลงลำรางสาธารณะที่ชาวบ้านใช้สูบน้ำขึ้นมาเลี้ยงปลาสลิดในพื้นที่ 14 ไร่ห่างจากโรงงานไม่ถึง 100 เมตร นี่เป็นเหตุผลที่ชาวบ้านอ้างว่าสร้างความกังวลและไม่กล้าสูบน้ำขึ้นมาเลี้ยงปลา ขณะที่ชาวบ้านอีกหลายคนต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นและกลิ่นเหม็น
คือมันออกสีเทาเข้มแล้วก็มีกลิ่นเหม็น
เราสังเกตความผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็ความปกติก็คือมันพอเราจะมาขึ้นน้ำขึ้นพอเราติดขึ้นน้ำมันมีกลิ่นเหม็นมากเนี่ยแล้วมันเป็นสีผิดปกติอ่ะเราก็เลยไม่กล้าขึ้น
แล้วเรา แก้ปัญหายังไงคะเพราะเราต้องใช้น้ำเลี้ยงปลา
ก็ไม่ได้วิทย์ขึ้นมาเลย
ไอ้เรื่องอันตรายอะไรมากเขาก็ยังไม่รู้หรอกแต่เขาที่เห็นก็คือมันมีฝุ่น ฝุ่นนะมันขึ้นเห็นเลยมันเป็นฝุ่นขึ้นตามท้องฟ้าเลยใช่ แล้วก็กลิ่นเหม็น
ที่เราพบปัญหาเนี่ยนานหรือยังคะพี่
ปัญหาตั้งแต่ เท่าที่แบบเยอะๆเลยก็ช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมา
แม้ภายในจะพบเครื่องจักรและกองเศษวัสดุจำนวนมากรวมไปถึงที่ผ่านมามีการร้องเรียนเรื่องผลกระทบ แต่โกดังแห่งนี้ยังอยู่ระหว่างการยื่นคำขอใบอนุญาตโรงงานลำดับที่ 105 คัดแยกวัตถุดิบผลิตภัณฑ์และวัสดุที่ไม่ใช้แล้วที่ไม่เป็นของเสียอันตราย วันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมเคยเข้าตรวจสอบมาแล้วพบมีการติดตั้งเครื่องจักรรวม 328 แรงม้าคนงาน 3 คนเข้าข่ายเป็นโรงงานรีไซเคิลลำดับที่ 105 ดำเนินการเอาผิดฐานตั้งโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบโรงงาน ต่อมาวันที่ 1 พฤศจิกายนเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดเข้าตรวจสอบอีกครั้งหลังมีข้อร้องเรียนจากชาวบ้านว่าได้รับความเดือดร้อนรำคาญและขอให้ตรวจสอบวัสดุที่นำเข้าว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือไม่เพราะเป็นสินค้าต้องห้ามในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร แต่ครั้งนั้นเจ้าของพื้นที่ไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ นำมาสู่การขอหมายศาลเข้าตรวจสอบเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา